ครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอก นะครับ วันนี้เราเดินทางกันมาที่ตลาดปลาบ้านท่างอยนะครับตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับที่นี่นะครับ แหล่งจำหน่ายปลาน้ำจืด นะครับ รสชาติดีของเขื่อนลำตะคองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าช่วงนี้นะครับปลานะครับที่เขื่อนลำตะคองนั้น
จะขายน้อย
นะครับมี ขึ้นมาจำหน่ายนะครับ ในราคาถูกมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมตามมาดูในนี้ครับนี่คือ นะครับปลานิลจากเขื่อนลำตะคองแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับตรงนี่เขาเรียกว่าปลากระมังนะครับ ราคาจะอยู่ที่
ตอนนี้มันถูกหน่อยสี่โลร้อย
นะครับ นะครับเดี๋ยวจะโลละสามสิบหรือว่าสี่กิโลร้อยนะครับนี่คือเจเมาะนะครับแม่ค้าขายปลาผู้คร่ำหวอดอยู่กับเขื่อนลำตะคองมาตั้งแต่เด็ก
ห้า อ่า
ๆ เลย แล้วก็ยืนยันกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าปลาที่นี่นะครับ เป็นปลาจากเขื่อนลำตะคองแท้ๆนะครับ กลุ่มประมงบ้านท่างอยนั้นได้ลงไปหาปลาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีการย้อมแมวนำปลาที่อื่นมาขายเหมือนนั่นจะเป็นที่อื่นนะครับ แล้วก็สังเกตดูได้นู่นว่าครับกลุ่มประมงหลังจากที่ไปหาปลาเด็ดเนี่ยแล้วก็มานอนพัก แล้วก็ช่วงกลางคืนนะครับ ก็ไปหาปลาแล้วก็ผลผลิตตอนนี้มาได้เลยนะครับ ช่วงนี้มีปลาเยอะตั้งแต่ปลานิลปลานิลตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบบาทครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นปลานิลขนาดหลายไซส์เลยนะครับ แล้วก็ รับประกันว่าเป็นปลานิลแท้ๆนะครับ มันก็จะมีผลิตภัณฑ์ ปลาที่แปรรูปจากปลานะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเนื้อปลากายนะครับ ที่ทำสำเร็จแล้วก็มีจำหน่ายนะครับ ที่นี่เลยนะครับ สนใจอยากได้ปลาอยากทานปลาอร่อยๆนะครับ ที่เขื่อนลำตะคองมาที่นะครับ ตลาดปลาบ้านท่างอยนะครับ นี่เลยมาถามหาเจ๊เมาะนะครับ ที่ตลาดปลานะครับ จะได้ปลาแท้ๆปลานะครับปลาใหม่ๆสดๆจากเขื่อนลำตะคองแล้วก็นะครับ ด้านในก็จะเป็นจุดหนึ่งที่นะครับจะจะไปเที่ยวพักผ่อนตอนนี้เข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าน้ำน้ำท่วม น้ำจะขึ้นมาสูงตรงจุดนี้แล้ว แล้วก็ด้านทางขวามือทางนี้นะก็จะเป็น อ่าชุมชนบ้านท่างอย แล้วก็จะเป็นตลาดปลาเรียงรายนะครับ เดินเข้ามาตั้งแต่ปากซอยนะครับ เข้ามาเลยก็จะมาเลือกซื้อหานะครับ ที่นี่นะครับ ตลาดปลาบ้านท่างอยตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ